พี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ งามบ่ดอกโคนแม่หมอน ถ่ายบรรยากาศยามเช้าเนาะหัวสวน เบิ่ง ยามมื้อเช้า อากาศสดใสแดดแต่เช้าพี่น้องเอ้ยบ้านแม่หมอนนี่แดดแดดบ่ฝนก็บ่ตก ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ มา กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง แล้วก็ปิ้งปลาหมึกให้เฒ่าคิงเพิ่น มักถั่วเจียวปลาแดกกินกับ นี่ก็ เนียนมะเขือเมื่อคืน กินอีกพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวตอนเช้านำกันเด้อ ปิ้งปลาหมึกพี่น้องแล้วก็ มีหมกถั่วกินกับแล้วก็แจ่วปลาแดก กินนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ กินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อร้านขิงเด้อ ปิ้งปลาหมึก เจ็บแดดกินกับบักถั่วพี่น้อง กินง่ายๆเรียบๆ <laughs> ไม่ต้องหาวิธีพิธันหยังเนาะพี่น้องกินได้นี่แหละอาหารบ้านเฮา บ้านนอกบ้านนาเฮาก็กินแบบนี้แหละมาเด้อ เพื่อนๆทาง เยอรมันเฮ้ยมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ อันนี้ก็เนียนมะเขือ หมักแห้ง ยังบริเนียนหมดเมื่อวานนี้ยังสามหมากก็เอามาตำเห็ดอีก ตำอีก มาเด้อเพื่อนทางเมืองไทย ลูกทางอเมริกามาเด้อเขานะแม่เด้อ ลูกหลานทางประเทศไทยมาเด้อ เลดซาลี่แม็กกี้คิมเขาเอื้อได้อล่ะเด้อ ไปซ้อนไอ้เป้าเขาน้ำนองเด้อ โน้ต มาเด้อลูกเด้อเขาน้ำแม่เด้อ แดดแต่เช้าห่อนเลยพี่น้อง ห่อนหลาย
เออกินน้ำน้องเด้อ กินปลา
อืม บ่ไป ไม่น้อยพี่น้อยเขาพักไปแล้วนี่ โรงเรียนอยู่บ้านพักแล้วเนี่ย ปิดโรงเรียนอยู่บ้านค่ะ โควิดพี่น้องเอ้ย โควิดกำลังระบาด รักษาสุขภาพเด้อทั้งคนทั้งโต
ทั้งวันเขาเจ้ากับปิดคือกัน
ย่านอันตรายพี่น้องเอ้ย
เออแล้วใช่แล้ว
ทางลาวก็ระบาดคือกันแล้ว
มีคนเอาเขามาก็เลยมานะ
โควิดหายแห้งสุดเนี่ย สวรรณเขตติดแล้วพี่น้องเอ้ยเวียงจันทน์สวรรณเขต หยุดประโยชน์จักเถื่อนะพี่น้องเนาะ โควิดเนี่ย แห้งห่างแห้งขึ้นเมื่อหนา แม่มอนก็บ่อยากไปตลาดให้ได้เดือนนะ ไปหาซื้ออัน ไข่ซื้อมียังมาตุนไว้ได้บาทนี่ ย่านบ่อยากออกไปหลายคน ป้องกันเมียนเนาะพี่น้องกันดีกว่าแก้ ระวังเมียนแล้วย่าน บานเป็นมากยาก ซื้อไข่ซื้อปลากระป๋องซื้อมีมะเมี่ยน ดนๆไปเถอะนึงตลาด คือทางเมืองนอกก็ครั้งตัวเองสำติดคุกเนาะพี่น้องเนาะ ไปง่ายทางใดก็ยาก หรือไปใช้แบบนักโทษครั้งตัวเอง ไปตน เป็นหมู่โทรมาเอ้ยเป็นห่วงทางนี้ก็นะ หมู่คนลาวคือกัน บอนห้ายแห้งก็ห้ายแห้งอยู่อเมริกาเนี่ย มันก็เป็นเขตไฟเขตมัน เขตอยู่อเมริกาบนเพื่อนแม่มอนอยู่หั่นน่ะอันตราย หมู่โทรมาหาให้ใส่ใจตน อยากเมื่อเด้เต็งอยากเมื่อเด้เฮ้ยเต็งอยากเมื่อบ้านเด้ เต็งอยากเมื่อตายอยู่บ้านเต็ง มาบ่ได้เฮ็ดได้ อยากมาเด้มาเด้ก็มาบ่ได้ เงินคำกับพ่อสิได้มานี่แล้ว เห็นมาอยู่เมืองนอกก็สิรวยหมดทุกคนมันก็มีพี่น้องเนาะ มันก็มีผู้ลำบากคือกัน ผู้เพิ่นมีน่ะมี ผู้เพิ่นบ่มีก็บ่มีได้อยู่เมืองนอกก็แหละ ลำบาก ทั้งป่วยสุขภาพตัวเองอีก คันเจ้ามาลาวเจ้าบ่มีทุนมีฮอน เจ้าอยู่เฮิงก็บ่ได้ เศรษฐกิจแพงคุมื้อนี่ ใส่เงินหมื่นเหรียญบ่ได้เฮิงเด้พี่น้องเอ้ยมาลาวนะ คราวเดียวก็หมด
มันยามบิดเบี้ยวอยู่เนาะ
เพิ่นใหญ่เพิ่นให้นักกระโตเพิ่นแล้ว มันก็ไปนั่นแหละ แต่น้อยคือว่าสิจังได้ มึงเด้อหาแถวนั้นเด้อ ต้นขากล่อง ของกินตลาดกระแพง เราลงเอาลงเนี่ย ลงมาได้ มาหน่อยพี่น้อง อยากมาหน่อย
ลาซะแม่
แล้ว งานคลิปนี้กับแม่วันลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้ออย่าลืมฝากช่องสาลีตาแว่นยายสอนพาเพลินสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย